ชาวครีเอเตอร์เนาะค่ะ เช้านี้หน้าตากันยังบ่ทันล้างเด้อ เลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมค่ะเพื่อนๆนะคะ หารายได้เสริมนะคะ เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน นี่พี่น้องเห็นบ่ ถ้ามีรากแบบนี้ตั๊กแตนกินนะคะ เพราะว่าหญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเนเปียเนี่ยจะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินเยอะสำหรับไว้เลี้ยงนะคะ ไว้เลี้ยงไอ้
บายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ แต่ก่อนมีโคนะคะ ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโค แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีโคแล้วค่ะ แต่ก็ยายอ่อนก็เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนต่อ เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกค่ะ โคนหญ้าเนเปียนะคะ มีรากเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ มีรากเต็มเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ส่วนยายอ่อนปลูกไว้เลี้ยง สำหรับเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ยายอ่อนไม่ได้เลี้ยงโค ไม่ได้เลี้ยงกระบือแล้วค่ะ กินแล้วโตเร็ว เลี้ยงไว้ภายใน 1 เดือนนะคะ ตั๊กแตนโตเต็มที่นะคะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ยายอ่อนก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ คลิปนี้สวยงามเลยค่ะ หญ้ายายอ่อนสวยงามเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาไปให้ตั๊กแตนก่อน สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวครีเอเตอร์เนาะค่ะ เช้านี้หน้าตากันยังบ่ทันล้างเด้อ เปียเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนกะตกแตนเนาะค่ะ ตั๊กแตน เพราะว่ายายอ่อนเลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมนะคะ นี่เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ นี่ยายอ่อนก็จะมาตัดเนาะค่ะ เอาสำหรับไปให้ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ นี่ยายอ่อนก็จะมาตัดเนาะค่ะ เอาสำหรับไปให้
ไปปลูกไว้นะคะ สำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะ บายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ ดูคลิปกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ คลิปนี้สวยงามเลยค่ะ หญ้ายายอ่อนสวยงามเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาไปให้ตั๊กแตนก่อน สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวครีเอเตอร์เนาะค่ะ เช้านี้หน้าตากันยังบ่ทันล้างเด้อ
บายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ กินแล้วโตเร็ว เลี้ยงไว้ภายใน 1 เดือนนะคะ ตั๊กแตนโตเต็มที่นะคะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ยายอ่อนก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืม บายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ
เปียเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนกระตกลาเลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมค่ะเพื่อนๆนะคะ หารายได้เสริมนะคะ เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน นี่พี่น้องเห็นบ่ถ้ามีรากแบบ
งามเลยค่ะ เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือมีวิตามินทำให้โคอ้วนกระบืออ้วนค่ะ ตั๊กแตน กินแล้วโตเร็วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ตั๊กแตนเอาไปขยายพันธุ์ได้อีกค่ะ โคนหญ้าเนเปียนะคะ มีรากเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ มีรากเต็มเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน
เปียเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนกระตกแตนเนาะค่ะตั๊กแตนเพราะว่ายายอ่อนเลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมนะคะ
โคหรือกระบือ หรือว่าเอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนนี่แหละค่ะ ส่วนยายอ่อนปลูกไว้เลี้ยงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ยายอ่อนไม่ได้เลี้ยงโค ไม่ได้เลี้ยงกระบือแล้วค่ะเลยค่ะ เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือมีวิตามินทำให้โคอ้วนกระบืออ้วนค่ะ ตั๊กแตน กินแล้วโตเร็วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ตั๊กแตน
เปียเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนกระตกให้ตั๊กแตนก็คือจะเอาแต่ใบที่เขียวๆนะคะ ใบเหลืองๆยายอ่อนไม่เอานะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาที่เขียวๆสดๆค่ะ ไปให้แตนนะคะตั๊กแตนเพราะว่ายายอ่อนเลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปปลูกไว้นะคะสำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะค่ะส่วนยายอ่อนปลูกไว้เลี้ยงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ยายอ่อนไม่ได้เลี้ยงโค ไม่ได้เลี้ยงกระบือแล้วค่ะ
นี้เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ นี่ยายอ่อนก็จะมาตัดนะคะ เอาสำหรับไปให้
ค่ะ ส่วนยายอ่อนปลูกไว้เลี้ยงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ยายอ่อนไม่ได้เลี้ยงโค ไม่ได้เลี้ยงกระบือแล้วค่ะ
ให้ตั๊กแตนก็คือจะเอาแต่ใบที่เขียวๆนะคะ ใบเหลืองๆยายอ่อนไม่เอานะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาที่เขียวๆสดๆค่ะ ไปให้
ค่ะแต่ก่อนมีโคนะคะ ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโค แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีโคแล้วค่ะ แต่ก็ยายอ่อนก็เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนต่อ
ลงมาใส่พี่น้องจ๋าหญ้าก็เปียกนะคะหญ้าก็เปียกยายอ่อนต้อง มาตัดนะคะ ตัดเอาตอนเช้าๆพี่น้องคะเอาไปสำหรับให้ตั๊กแตนนะคะตั๊กแตนเพราะว่ายายอ่อนเลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมนะคะ
เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกค่ะ โคนหญ้าเนเปียนะคะ มีรากเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ มีรากเต็มเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปปลูกไว้นะคะสำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะ
ตั๊กแตนกินนะคะ เพราะว่า หญ้าเนเปียนะคะหญ้าเนเปียเนี่ยจะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินเยอะสำหรับไว้เลี้ยงนะคะ ไว้เลี้ยงไอ้
ไปปลูกไว้นะคะสำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะค่ะแต่ก่อนมี โคนะคะ ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโค แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีโคแล้วค่ะ แต่ก็ยายอ่อนก็เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนต่อ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆจ๋าเนาะค่ะเช้านี้หน้าตาก็ยังไม่ล้างพี่น้องค่ะยายอ่อนก็จะมาตัดหญ้าหรือว่าเอาหญ้านี่
บายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆจ๋าเนาะค่ะเช้านี้หน้าตาก็ยังไม่ล้างพี่น้องค่ะยายอ่อนก็จะมาตัดหญ้าหรือว่าเอาหญ้านี่ลงมาใส่พี่น้องจ๋าหญ้าก็เปียกเนาะค่ะหญ้าก็เปียกยายอ่อนต้อง มาตัดนะคะตัดเอาตอนเช้าๆพี่น้องคะเอาไปสำหรับให้ตั๊กแตนเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะเพื่อนๆ ไอ้ฝนก็ตกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเนาะค่ะเช้านี้หน้าตาก็ยังไม่ล้างพี่น้องค่ะยายอ่อนก็จะมาตัดหญ้าหรือว่าเอาหญ้านี่
ค่ะแต่ก่อนมี โคนะคะ ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโค แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีโคแล้วค่ะ แต่ก็ยายอ่อนก็เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนต่อ
เปียเนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนก็ตกตั๊กแตนกินนะคะ เพราะว่า หญ้าเนเปียนะคะหญ้าเนเปียเนี่ยจะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินเยอะสำหรับไว้เลี้ยงนะคะ ไว้เลี้ยงไอ้
ค่ะแต่ก่อนมี โคนะคะ ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโค แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีโคแล้วค่ะ แต่ก็ยายอ่อนก็เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนต่อ
นี้เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ นี่ยายอ่อนก็จะมาตัดนะคะ เอาสำหรับไปให้
โคหรือกระบือ หรือว่าเอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนนี่แหละไปปลูกไว้นะคะสำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะ
ตั๊กแตนกินนะคะ เพราะว่า หญ้าเนเปียนะคะหญ้าเนเปียเนี่ยจะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินเยอะสำหรับไว้เลี้ยงนะคะ ไว้เลี้ยงไอ้
ไปปลูกไว้นะคะสำหรับเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือค่ะ มาเอาที่บ้านยายอ่อนได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะ
เลี้ยงตั๊กแตนเป็นงานเสริมค่ะเพื่อนๆนะคะ หารายได้เสริมนะคะ เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน นี่พี่น้องเห็นบ่ ถ้ามีรากแบบ
ค่ะ เอาไปขยายพันธุ์ติดเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาเอาโคหรือกระบือ หรือว่าเอาไว้เลี้ยงตั๊กแตนนี่แหละ ดูคลิปกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ คลิปนี้สวยงามเลยค่ะ หญ้ายายอ่อนสวยงามเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาไปให้ตั๊กแตนก่อน สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคน
เบียร์เนาะค่ะ ไปให้ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ จะตัดเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ฝนกะตก
ค่ะ เอาไปขยายพันธุ์ติดเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาเอา
ลงมาใส่พี่น้องจ๋า หญ้าก็เปียกเนาะค่ะ หญ้าก็เปียก ยายอ่อนต้องมาตัดนะคะ ตัดเอาตอนเช้าๆ พี่น้องคะ เอาไป